สวัสดีค่ะ สบายดี พบกับช่องสาวคำม่วนเด้อ วันนี้ชมจะพาพี่พาน้องมาเดินอุโมงค์ไฟอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ อันนี้อุโมงค์ไฟก็จะยาวประมาณ 300 เมตร น่าจะประมาณนี้ แต่ยาวมาก คนกำลังมา แต่เดินไปไม่สุดหรอกค่ะ เพราะว่าคนเยอะ เดี๋ยวเดินเดินค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่ามันจะสั่นสักหน่อย แต่จะไม่ได้ถ่ายทั้งหมด เพราะว่าตรงที่มีเสียงเพลงมีนักร้องแล้วก็จะไม่ค่อยได้ถ่าย คนก็กำลังทยอยออกมา มาเดินแล้วก็มาถ่ายรูปกัน นี่ก็จะเป็นถนนคนเดินนะคะ ก็มีร้านอาหาร ถ้าใครมาตรงนี้ก็เข้ามาตรงอุโมงค์ก็จะตรวจ เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้ล้างมือ ตรวจอุณหภูมิกันนะคะ เพราะว่าคนเยอะ คนกำลังลงมานะคะ ชมก็เลยรีบรีบเดินมาทางนี้ เพราะว่าข้างหลังคนหลาย คนกำลังมา โอ้ยงามงาม วันนี้มาถ่ายอุโมงค์ไฟให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้า ชมจันทร์ก็บ่ค่อยได้ออกมาเพราะว่าคนช่วงนี้คนต่างจังหวัดมาเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาถ่าย นี่นะคะ ประตูทางเข้าเขาก็จะตรวจอุณหภูมิล้างมือ ตรวจว่าต้องใส่หน้ากากกันทุกคนนะคะ
กล่องสุ่มอะไรอ่ะ
ดึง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  ได้เป็นชุดตรวจโควิดครับ โควิด แล้วก็มีของเล่นครับ ของเล่นครับ
มันสุดท้าย ร้องเมื่อกี้ท่านรองบอกว่า
ที่คุยกันว่า100แต่ว่าร้องแค่ท่อนเดียวเอาไป 20
อ๋อ อย่างนี้หนูร้องสัก100ท่อนได้ไหมคะคุณ
เอาไป 20 บาทก่อน
ขอบพระคุณด้วยแล้วกันนะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างมากนะได้ร้องเพลง ทีมจตบ210ครับเป็นครั้งแรกครับ ขอบคุณมากที่สนับสนุน กิจกรรมของเทศบาลโดยตลอดครับ เดี๋ยววันเด็กเอาอีกครับ
ด้วยความยินดียิ่งค่ะ
ด้วยความยินดีครับ ฟังเพลงโบราณ
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง ยามสองเราต้องจากไกล พาดวงใจเลื่อนลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจ เอาไว้เพื่อรอ ฝากคำว่าคิดถึง
ขายไม้เท่าไหร่คะ
10 บาทจ้าอร่อยนะคะ อร่อยอร่อยจ้า คุณยายขา ขอน้ำจิ้มมาหน่อยค่ะน้ำจิ้ม โอ้ย ออกไอ้ตรวจ
แพ้ครับแพ้ได้ของรางวัลนะครับผมแพ้ก็บอกว่าไม่อยากได้ครับ
เนื้อสองค่ะ ลูกชิ้น
ใส่แก้วหรือใส่ถุงคะ
ใส่แก้วก็ได้
แก้วกี่ไม้คะแก้วเล็ก5ไม้ค่ะแก้วใหญ่6ไม้ขึ้นไปจ้า
อ๋อ
ค่ะ
เนื้อสาม
เอาแก้วใหญ่เหรอคะ
แล้วก็ ลูกชิ้นปลาเนาะ
เนื้อสามนะคะเนาะค่ะ
ปลาสาม
ปลาสามค่ะ อันไหนอีกคะ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ต้องเพิ่มอีกไหม
10 บาทจ้าร้อยอร่อยนะจ๊ะ2 60 บาทค่ะ
ได้อ่างเปาด้วยได้อ่างเปาด้วย
ลูกชิ้นไหมจ๊ะ
ให้จริงให้จริง
60ทอน40นะคะนี่ค่ะขอบคุณนะคะ10 บาทจ้า
แล้วครับ
ใส่ถุงใส่แก้วคะ แก้ว เอาอะไรบ้างคะ
ครับจากคุณเรียนนครพนมครับผม รอบสามทุ่ม
เนื้อสอง
ขอกล่องนะครับแม่
10 บาทนะคะเลือกได้เลยจ้า อร่อยนะคะ ทะเลาะกันกับแฟนค่ะแม่มาขายด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า ใส่แก้วเลือก
ภาษี
เอากล่องเขียวกับเตารีดออกมาให้เตยหน่อย จะออกมายังอ่ะ
อันนี้ค่ะ
เอามาหน่อย มันให้กิฟซื้อกล่องสุ่มให้ ได้เตารีด มันบอกป่านงูเราบ้านคือเตารีดค่ะ
กล่องสุ่มเหมือนจับฉลากบ้านเราใช่ไหม
ก็จะใส่ของจำนวนเกิน200นั่นแหละ แล้วแต่ใครจะได้อะไร หลานใครมาบ้างนี่ เด็กน้อยไม่มีใครมาหรอ ได้ไปริมโขงหรือเปล่า ได้ไปริมโขงหรือเปล่า
สีดำมีคนเอาหรือยังคะ ขายเลยค่ะ ของชมเอาสีดำหนึ่งแล้วก็ สีขาวหนึ่ง
ไรเบอรี่อะค่ะ
ขาย
มันเหมือนกันไหม มันเหมือนกันไหมคะ
อันนี้มันเป็นข้าวเจ้า
กับเกลือน้ำตาล
อันนี้ก็โรยเกลืออยู่แล้ว แต่เราไม่ได้เอาน้ำมันใส่ต้มสับ
ตะวัน
มันแห้งโพดวะติ
ดวงดีขนาด
เอามันสิได้กรอบ
จ้า
โอ้ยวันนี้ขายดีเนาะ ปิ้งนำก็บ่ทัน
อันนี้มาบ่
บ่ได้มา จ่ายตังค่ะ ค่าข้าวจี่ พ่อค้า แผนกจี่ก็บ่ได้เอาเงินเลยเนาะ <laughs> บ่จับเงิน
แผนกจี่ก็บ่จับเงิน แผนกปั่นก็ต่างหาก
<laughs> หลังจากที่เดินมาจากถนนคนเดินก็จะมาขอพร จากปู่พญานาค นี่เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะคะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะ ถ้าหัวค่ำนะคนจะเยอะ
ครึ่งตัวแล้ว
นี่ค่ะพี่น้อง
ครึ่งตัวครึ่งตัว
ตาร้านก็กำลังกินลูกชิ้นอยู่
ลูกชิ้นไม้ละซาว
ไม้ละ10 บาท
ไม้ละ10 บาท
จะเป็นลูกชิ้นเนื้อ ส่วนชมกินน่ะ ลูกชิ้นปลา
แต่ไม่ชอบลูกชิ้นปลาข้าว
<laughs>
ชอบลูกชิ้นเนื้อ
ตาร้านเพิ่นไม่ชอบปลา
ครับ
ชอบกินเนื้อ แล้วก็ตับเนื้อ
ตับคนก็อร่อย
<laughs>
ครับนะ
อ่ะมีข้าวจี่ด้วยนะตาร้านเอาไหมข้าวจี่
จะมีเอ็นเดี๋ยว มันจะผสมเอ็นกรุบ
อืม
ๆเนาะด้านหลังเขากับ ผีโพนครับผี ปกป้องไอ้ผีแล้วก็บรรพบุรุษปกป้องลูกหลาน จากอำเภอท่าพนมครับ เป็นผีโพน สมัยแต่ก่อน เวลาออก จะไปออกรบออกไปค้าขายอะไรพวกนี้ครับก็จะมีผี ทำพิธีสักการะ ผีเนี่ยดูที่ดูแล พวกเรา ครับ คืนนี้คริสต์มาส เดี๋ยวไปเห็นอุโมงค์ไฟทางนู้นไกลๆนะ
ไหนดู
อุโมงค์ไฟ เริ่ม เห็นไหม
มา ทีนี้ก็จะนั่งกินละ
นั่งสักหน่อยเติมพลังก่อนเด้อ
ให้ดู
ข้าวจี่
อันนี้เป็นข้าวจี่
ใหญ่ครับ <laughs> อันบักใหญ่เถอะ อืม
เขาขายอยู่ถนนคนเดินร้านละ10 บาทเนาะ
ครับ
แต่อร่อยนะ
ร้านนี้ขายดีนะ อร่อยเจ้านี้อร่อยที่สุดในของคนเดินแล้ว
คือเวลาไปเดินถนนคนเดินเราต้องซื้อกิน
ครับ
เจ้านี้อร่อย
ครับผงชูรสถึงครับ
<laughs>
<laughs> อร่อย
เค็มๆนัวๆกรอบ
นัวๆเค็มๆมัน
ๆอิ่มเลยเนาะ
ถ้าฟันไม่ค่อยดีไม่แนะนำ มันแข็งอ่ะกรอบ
แข็ง <laughs> แข็งใช่ไหม
ต้องคนต้องฟันแข็งแรงอ่ะ
บอกว่าสั่งพ่อค้าบอกว่าเอากรอบๆก็เลย
อืม ร้านถ้าเป็นไปได้ก็คือ
จะดำหน่อย <laughs>
ไม่พอดีกิน
เราพอดีกินเนาะ
แต่ว่าถ้าคนฟันไม่ดีต้องสั่งให้เอาอ่อนกว่านี้ได้
อ๋อค่ะค่ะ อืมเป็นตาแซ่บเนาะตลาด
ครับ นะกินไปแล้วก็เบิ่งบรรยากาศแล้ว มาลองเบิ่งไฟเบิ่งฟืน
ค่ะ
ลองเทศกาลปีใหม่กันแล้ว
ตามต้นไม้เขาก็จะติดไฟเนาะ เขาเรียกว่าไฟอะไรตาร้านที่มันวุบวับวุบวับลงมา
ไฟหยดน้ำ
ไฟหยดน้ำเนาะ สวยงามมาก นี่ก็ตรงริมโขงตรงลานพญานาคนะคะ ส่วนโน้นตรงโน้นก็จะเป็นบ้านของ ยายชง เป็นเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน
ขออนุญาตนะคะคณะเราครูสาภาพรเดี๋ยวเราขึ้นทางข้ามทางม้าลายนะคะข้ามไปฝั่งที่เขาอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวรถบัสเรามาเทียบท่านะคะโอเคเดี๋ยวเรากันข้ามถนนระวังนิดนึงมองซ้ายมองขวาค่ะ ระวังรถเขาด้วยนะคะไม่มีเงินซ่อมค่ะ ไม่เอาน้ำแก้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่ถ่ายรูปนะคะ สวย เราจะมาดูอุโมงค์ไฟอยู่หลังพญานาคนะคะ อันนี้ก็จะมี ลูกโป่งใส่ไฟปุ๊บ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  นี่จะพามาเบิ่งกวาง นี่ นี่ก็จะเป็นอุโมงค์อยู่หลังพญานาคนะคะ อุโมงค์ไฟค่ะ ไปเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ไฟนะคะ อยู่ หลังพญานาคค่ะ จะพาเดินเลาะแถวแถวนี้
เลย ทำไมกูใหญ่จังแล้ว เป็นเพื่อนแล้วเขาทำกันแบบนี้เหรอ เฮ้ รีบเล่ามา เสียเวลาถ่ายรูป
ตรงนี้ก็มีคนมาถ่ายรูปนะคะ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน นี่ อุโมงค์ไฟ สวยมาก เดินมาก็ ประมาณนี้ละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะขอตัวกลับก่อนนะคะ เพราะว่า 2-3 ทุ่มแล้วค่ะ คนก็เริ่มกลับบ้านแล้วค่ะ แต่ไฟยังสวยอยู่เลย ถ้าพี่ถ้าน้องมาถ่ายรูปไฟ มาถ่ายรูปอยู่อุโมงค์ไฟต้องมาเวลานี้คนถึงไม่เยอะ แล้วก็ได้วิวสวยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามากดติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวคำม่วนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ลูกชิ้น ไปดู
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดินกลับก่อนนะพี่น้อง
จะส่งให้พี่โบดู ดูด่า
ให้ตรงกลางที่บอกไม่เอาตรงที่บอก
บิวตี้ เธอกดเธออย่ากด ไม่เธอกดเอา
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูป นักท่องเที่ยวมาก็จะมาถ่ายรูปกันอยู่นี่